One, two, three, come on!
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ครับพามาดู ฝั่งโซนด้านหน้ากันบ้างนะครับ คันนี้เลยครับ อยู่ต่อหน้าเรา เจ้าเมก้านะครับ หัวตอนเดียวคันนี้ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ เป็นยังไงครับ นะ เดี๋ยววนรอบๆก่อนครับ เครื่องยนต์คู่ตัวเป็น JO5D นะครับ JO5D ราคาอยู่ที่ 380,000 บาทครับ คันนี้เลย แชสซีนอกหนาๆปึ๊กๆอย่างนี้เลยครับ ดูเกียร์ของเขานะครับ JO5D มีบุบตรง แก้มประตูนะครับ ส่วนมากจะเป็น รอยจากการขนส่งนะครับ เวลาเขาใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาอย่างเงี้ย ยัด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 กันมา ก็กระแทกกันทำให้บุบเสียหายครับ แต่ตอนที่ ยังไม่แยกชิ้นส่วนก็ ปกติอยู่นะครับ มาดูภายในกันเลยครับ คอนโซลเป็นง่ายๆ ก็แบบสดๆเดิมๆเลยนะครับยังไม่มีการ ทำความสะอาดหรือเก็บงานแม้แต่อย่างใดครับเพราะว่า ขายเป็นหัวลากแชสซีครับส่วนมาก เขาจะซื้อไปแล้วก็เอาไปต่อกระบะครับแล้วก็ค่อยทำความสะอาดกันอีกที เอาไปดูอีกฝั่งนึงครับ โอ้ ประมาณนี้ครับ เดิมๆจาก ญี่ปุ่นเลยครับ JO5D คันนี้ เอา เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเครื่องยนต์ของเขาครับ เอามาดูกัน ใต้เก๋งก่อนครับ ประมาณนี้เลยเดิมๆเลยนะครับ แผ่นฉนวนกันความร้อนก็ ยังใช้อีกยาวครับ นี่เลย เอาดูเครื่องยนต์คู่ตัวครับ นี่เลยครับ JO5D นะครับ แห้งๆเดิมๆเลยครับ ประมาณนี้ครับ ดูหมายเลขแชสซีหน่อย อ๋อแชสซีคู่ตัวเลยครับ FC6J นะครับ แชสซีนอกแท้เลย เครื่องยนต์แล้วก็แชสซีคู่ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ก็ ระบบเบรกของเขาครับถังลมมีเนียมนะครับ นี่เลยแห้งๆเดิมๆเลยครับสำหรับ JO5D คันนี้ เอาสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับหจก.เจริญรอยอะไหล่ยนต์นะครับ 0818485884 นะครับ สำหรับคันนี้ เมกา JO5D 380,000 บาทนะครับผม ติดต่อมาได้เลย อยู่ช่วงถนน อุดรธานีหนองคายครับ อยู่ช่วง หนองสองห้องนะครับ ก่อนถึงตัวหนองคายก่อนถึงตัวหนองคายนะครับโอ้ย10 กิโลนะครับผมสนใจติดต่อมาได้ครับ 380,000 บาทอีกทีนะครับ 0818485884 หจก.เจริญรอยอะไหล่ยนต์นะครับเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ